สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดูระบบน้ำสวนเทียนคูณเนาะ เรามีบาดาลทั้งหมดสามบ่อนะครับ แดงๆเมื่อกี้คือบ่อที่หนึ่งที่เราขุดไว้นะครับ จะอยู่ตรงหัวสวนนี่เลย คลองจะอยู่ล้อมรอบสวนทั้งหมดเลยนะครับ สีขาวๆจะเป็นรอบคลอง สีแดงเมื่อกี้จะเป็นสองอันจะเป็นบ่อสำรองเนาะ รูปหัวใจที่เราเพิ่งสูบน้ำไปเมื่อวานออกมาใส่มะพร้าวเพื่อให้มันชุ่มชื่นนะครับ หน้าแล้ง เพราะว่าถ้าไม่มีน้ำนี่มันก็ลำบากเหมือนกัน จะเห็นว่ามะพร้าวจะเขียวนะครับ สามปีของฉันติดลูกหมดแล้วนะครับ ติดจันเกือบหมดแล้วมะพร้าวนะครับ ได้กินลูกนะครับ นี่ก็แนวคลองนะครับ จะเห็นแท่งสีฟ้าๆนะครับ อันนั้นก็คือเราจะสูบน้ำไปใส่ตรงนั้นนะครับ จะไหลมาปล่อยใส่มะพร้าวใส่ของใส่ของในสวนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับที่เราดูแล อันนี้ก็จะเป็นสระอีกสระหนึ่งสระใหญ่ลึกมากเลยนะครับ เมื่อกี้แดงๆก็คือบาดาลอีกบ่อที่สองนะครับ ที่เราขุดไว้น้ำมาใส่เหมือนกัน คลองทั้งหมดจะเชื่อมกันหมดเลยนะครับ เชื่อมกันหมดเลยน้ำอยู่ตรงไหนก็ระดับเท่ากันหมด เพราะว่าเราปล่อยโฟหัวท้ายสวนนี่ก็บาดาลอีกบ่อหนึ่งนะครับ ที่เราขุดบ่อที่สามนี่ก็น้ำจะเชื่อมกันหมดเลยนะครับ ระดับน้ำในสวนจะเท่ากันหมดทั้งสวนนะครับ เพราะว่าเราฝังท่อไว้ข้างล่างให้ระดับน้ำมันอยู่ระดับเดียวกันนะครับ ไม่ว่าคลองไหนก็ช่างเนี่ยน้ำก็จะอยู่ในในแนวเดียวกัน นี่ก็ไร่คำเทศหวานปลอดสารพิษของเรานะครับ ที่เราปลูกนะครับ จะเห็นว่าทางยางในสวนเราเรามีการวางระบบน้ำก่อนก่อนที่เราจะปลูกของนะครับ ถ้าไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ของเหมือนกัน ชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยขอบคุณครับ